สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติซีเรีย เกมการแข่งขันเริ่มต้นมาเป็นทีมชาติไทยที่เป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่ทีมชาติซีเรีย และมีโอกาสทำประตูหลายครั้งแต่ยังไม่สามารถทำได้ จนมาถึงช่วงก่อนหมดเวลานาทีที่ สี่สิบสี่ เป็นจังหวะที่นิโคลัสมิเคลสันเติมเกมขึ้นมาทางฝั่งขวา ก่อนเปิดบอลให้เอกนิษฐ์ปัญญาแปเข้าไปให้ทีมชาติไทยนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ เริ่มครึ่งหลังมาเป็นทีมชาติไทยที่เป็นฝ่ายบุกเข้าใส่ซีเรียอย่างต่อเนื่อง แต่ทีมชาติไทยก็มาเสียประตูตีเสมอจากจังหวะผิดพลาดของทีมชาติไทย เป็นจังหวะดูดเดี่ยวของเอเซเกลฮาม ยิงเข้าไปให้ซีเรียตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งในนาทีที่ ห้าสิบสาม เกมทำท่าจะจบลงด้วยผลเสมอกันและไปยิงจุดโทษ แต่ทีมชาติไทยมาได้ประตูชัยจากชนาธิปสรงกระสินธ์ยิงจังหวะสองด้วยซ้าย ให้ทีมชาติไทยออกนำซีเรียอีกครั้งและเป็นประตูชัยในที่สุด จบเกมการแข่งขันทีมชาติไทยเอาชนะซีเรียสองประตูต่อหนึ่งทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ